ก่อนวันที่สิบหก
อืม
แปดเจ็ดไม่ต้องกลับ
อ่า
ต้นโพ
อืม
ไม่ต้องกลับสองตัว
อืม ครับ
แปดเจ็ดรัฐบาลไทยใช่ไหมงวดที่แล้ว
ครับผม
ไม่ต้องกลับเลย
ครับผม
เข้าแปดเจ็ดตรงๆ
อันนี้ต่องวดอันนี้งวดที่สอง สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับสวัสดี
ครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
วันนี้
อาจารย์โชคอโชค
เนาะ
มา
อาจารย์โชค
ติดตามอาจารย์โชค
นานแล้วเนาะ
หลังจากที่นานแล้วนะครับหลังจากที่บวช
อืม
ไป
เออ
จักมือนะเดือน
บวช
บวช
หนึ่ง
บวช
ตั้งแต่วันที่เก้า เก้าเมษา
อืม
ศึกวันที่
วันที่เจ็ด
วันที่เจ็ด
สิบเจ็ด
อ้าว
เป็นยังไงไปบวช
เกือบเกือบเดือนหนึ่งพอดี
ศึกออกมาแล้ว
บวช
เกือบเกือบ
บวชเป็นยังไงความรู้สึก
เออ
มวนบ่ จังไดถึง
ไปอยู่ ไปอยู่กับพระอาจารย์ตุล
ครับผม
อ่า
ไปจะได้ได้วีซ่ามาหลายบ่อาจารย์โชค
ได้วิชาเขมรล้วนๆถอนของ
เขมรล้วนๆเลย โอ้
บวช
ถอดถอน
ใช่ พระอาจารย์ตนก็สอนวิชาเขมรให้ถอดถอน
อืม
อืม
ไล่ผีไล่อะไร
อืม
แล้วก็ ไปเรียนเรื่องแนวทางมาไหมแนวทางตัวลงตัวเลข
เรื่องแนวทางลงเลขเหรอ
เออ
อืม
ได้มาไหม
อันนี้ ไม่ได้เรียนครับผม
ว่า
เอาได้ถอดถอนอย่างเดียว
ถอดถอน
ใช่
แต่ถอดถอนอย่างเดียว
ครับผม แต่ว่าเรื่องตัวเลขมีแล้ว
อืม
ตัวเลขมีแบบไหนอย่างไร
เมื่อกี้ เมื่อกี้จิเมื่อกี้สะดุดสะดุดตรงนี้นะบวชวันที่เก้าศึกวันที่เจ็ดนี่นะ
บวชเก้าสึกเจ็ด
อืมอืม
อ่า
บวชเก้าศึกเจ็ด
เออ
บวชที่เก้าสึกวันที่เจ็ด
เออ อืม
เอาละ
อืม
เด็กงามเนาะ
เลขงามอยู่ด้วย
เจ็ดเก้า
เออ
ครับ
เออ
แต่ว่าเจ็ดเก้าวันก่อนมันไปออกเลขลาว
อ่า
มันไปเข้าเลขลาว ที่ว่าตาไปสัมภาษณ์ที่นู่นอ่ะ
อ่า
มันไปออกเลขลาว ออกสองตัว
เออ
ออกเต็มๆเลย
เออ
ครับผม
หลายคนที่ดูก็โอ้ย
วันก่อนวันที่สิบหก แปดเจ็ดไม่ต้องกลับ
อืม
อ่า
ต้นโพ
อืม
ไม่ต้องกลับสองตัว
อืม ครับ
แปดเจ็ดรัฐบาลไทยใช่ไหมงวดที่แล้ว
ครับผม
ไม่ต้องกลับเลย
ครับผม
เข้าแปดเจ็ดตรงๆ
อันนี้ต่องวดอันนี้งวดที่สอง
อืม อโชคสุรินทร์บ่
วันนี้วันที่สองต้นอะไรนะ
ต้นโพ
ต้นโพอยู่
ลัดต้นไทร
โอ้ที่ว่าต้นโพเงินล้าน
ทาง น้องขวาวะน้องขวาวะ เลยโรงเรียนไป มันจะมี มันจะอยู่ในทุ่งนา
อืม
นี่เขาให้งวดที่สอง
ไปเอามาแล้ว
ครับผมได้แล้วครับ
ไปทำพิธีแบบไหนครับไปนั่งสื่อสัมผัสเอาหรือว่าไปทำพิธียังไงอาจารย์โชค
แต่งกันห้า ก็มี
อืม
มีน้ำแดงน้ำเปล่าขนม
ไปสื่อ
ครับผม แล้วก็จุดธูปถาม
จุดธูปถามเพิ่น
ครับผม
แล้วเพิ่นก็บอกเป็นแบบไหนผีนางไม้ผีผู้ชายผีผู้หญิงอะไรมันบอก
เป็นผู้หญิง
ประมาณกระซิบบอกเลยบอก
มา ชายมาซิบบอกเลย
อืม
อืม
กระซิบใส่หูเลย
แล้วก็ ครับผม แล้วก็จำไว้แล้วนี้ เขาบอกแค่ครั้งเดียว แต่จำปั๊บก็มาบอกต่อ มันก็ออกงวดแรกเนี่ยไปของงวดแรกเลยออกเลย
บอกกี่
แปดเจ็ดไม่ต้องกลับเลย
อืม
อืม
ไปกี่ครั้งแล้วครับอาจารย์
ครั้งแรกเลย
อ๋อ
ครั้งแรกแปดเจ็ด
ไปครั้งแรกเลย
ครั้งแรกแปดเจ็ด
ครั้งแรกได้แปดเจ็ด
ใช่
ตรงๆเลยแปดเจ็ด
ครั้งแรกเลยอ่ะ
อ๋อ นี่ไปขออีกครั้งที่สองแล้ว
อันนี้ครั้งที่สอง
ครับผมอันนี้ครั้งที่สองถ้าว่าครั้งที่สองเข้า จะขอไปเรื่อย
อ๋อ ได้บนอะไรเผินไว้ไหม
ๆไม่ได้บน
ขอเฉยๆ
ครับผม
อืม อืม ต้นโพ
ครับผม
ต้นโพมีคนไปขอเรื่อยๆไหมอาจารย์โชคหรือว่าไปเฉพาะใช่
ตรงไหนตรงนั้นอ่ะ
ภูมิ
ไม่มีมี
ภูมิต้นโพ
มันมีแต่ผมคนเดียว
อืม
ขอโชคภูมิภูมิต้นโพ
ที่ว่าไปขอ ชาวบ้านแห่ไปเต็มเลยเลย
อ๋อ
อืม
ไปดู
ไปดูจันโชคขอ
อืม
วันนั้น
แต่ว่าเขาถูกอยู่ตรงบ้านเขาอะ
ภูมิต้นโพ
ก็ถูกเยอะอยู่ไหน
ขอเลย
อืมในหมู่
แปดแปดเจ็ดอ่ะ
ใช่
เขาไปซื้อ
ใน ในหมู่บ้านกันถูกกันเต็มเลย
ครับ มีคนถูกอยู่ เห็นเขาพูดกัน
อ๋อ อืม
ตัวเดียวไม่ต้องกลับเลย
ตัวนี้ให้หลายตัวไหมงวดนี้
อันนี้ให้ทั้งบนทั้งล่าง
บนล่าง
ครับผม
ให้สองตัวสามตัวอย่างนี้
ครับผม
อืม
อ่ะ
แล้วเรา
ตัวไหนครับผมทีนี้เตรียมเขียนแล้วนี่
ตัวไหนอาจารย์โชค
เก้าแปดหก
เตรียมเขียนให้ เอฟ ซี ดู
ครับ
สามตัวเก้าแปดหก
เก้าแปด
เก้าแปดหก จงไว้เขียนเบอร์โทรกันได้
ให้มาแล้วตัวเลขต้นโพสามตัวก็คือ
ครับผม เก้าแปดหก
เก้าแปดหก
สองตัวเก้าเก้า
อืม
อ่าเลขคู่
มาเบิ้ลมาเบิ้ล
มาเบิ้ล
เก้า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 ต้องกลับไหมครับ
ไม่ครับ
กลับไหม
แต่ว่ากลับมันจะเยอะ
ฮะ
ไม่จะกลับหัวขึ้น
แต่ว่ากลับหัวเป็นหกหก
เออ
เออ
ถ้าว่ากลับนะ
อืม ถ้าเก้าเก้าไม่ต้องกลับเลยเนาะ
<laughs>
เก้าเก้า
เก้าเก้าไม่ต้องกลับถ้ากลับหัวขึ้นก็จะเป็น
หกหก
หกหก
เป็นเลขเบิ้ล
อืม
เบิ้ลเอา
นะครับ
ถ้าวิ่งก็วิ่งวิ่ง
วิ่งเก้า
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 อ๋อ วิ่งเก้า
ถ้าว่ากลับด้วยก็เป็นหกหกสองตัว
ครับ
อืม
ให้เพื่อนกลับเอาเองเนาะ ให้เพื่อนกลับเอา
ถ้าวิ่งยังไงก็ต้องให้วิ่งเก้างวดนี้
ครับผม
อาจารย์โชคมั่นใจเลขวิ่งไหมงวดนี้อาจารย์โชค
มั่นใจครับผม
วิ่งโอ้
เก้ามาแน่
เก้ามาเนี่ย
ครับผม
ถ้าเบิ้ลก็ต้องเก้าเก้าอย่างเดียว
ครับผม วันนี้วิ่งเก้า
เก้าเก้า หกหก เก้าหกมันก็หกตัวเดียวกันเนาะเก้ากับหก
อืม
อย่าลืมอย่าลืม
อ่ะ
อย่าลืม
ไม่ได้เขียน
เจ็ดเก้าเนี่ยอย่าลืมเลย
ไม่ได้เขียนให้เลยหกหกอ่ะ
อะไรนะครับ
เจ็ดเก้า
อย่าลืมเกียรติเก้าด้วยตัวหนึ่งเพราะ
ฮะ
ใช่ แค่นั้นแหละ
เกียรติเก้าเ
อ๋อเจ็ดเก้า
ใช่
กียรติเก้าด้วยตัวหนึ่ง
หืม
เจ็ดเก้า
อาจารย์โชคบอกว่าอย่าลืมเกียรติเก้า
เอาเจ็ดเก้าด้วยบ่
อย่าลืมเจ็ดเก้า
อย่าลืมเจ็ดเก้า เขียนเอาพร้อมอย่าลืม
เพราะว่าเลขนี้เอาที่สนม เอาที่วัด ซื้อกับหัวกะโหลกช้างเลย
โอ้
ที่ว่าไปออกหวยลาวอ่ะ มันอาจไม่แน่ไปออกเลขใหญ่
เออ เออ
อย่าลืม
ตัวอะไรเจ็ดเก้าเนาะ
เจ็ดเก้า
ครับผม
ไหนเออ
อันนี้ก็คือ
อย่าลืมเด้อเลขตัวนี้เจ็ด
อืม
อันนี้เลขเจ็ดเก้าคือเลขหัวกะโหลกช้าง
เก้า
อืม
นี่
อ่ะ ทำนี่
ทำนี่ตัว
อาจารย์โชคขอภูมิ
ครับผม
อ่ะ
ต้นโพ
เอาเขียนละเขียนเบอร์โทรอาจารย์ไหม
เงินล้าน
ใส่เบอร์โทรไหม
เอาเขียนกันเลยเอา
อ่ะ
อ่า
จานโชคสายเขมิ้น
เดี๋ยว เอฟ ซี เผื่ออยากจะมา
อโชคเขมิ้นน้อย
อาจารย์โชคทำอะไรมั่ง เผื่อ เอฟซี
ดูดวงลงนะนาทองเสริมเสน่ห์ ตรงสาริกาสักยันต์ อาบน้ำมนต์
อาบน้ำมนต์คนต้องมา
โทร
อาบน้ำมนต์ถอนของปัดเป่าสิ่งไม่ดี
นั่น นั่นแหละอาบน้ำมนต์คนต้องมา
ถอนของ
อืม
ครับผม
เออ คนไม่มาก็ไม่ได้อาบ
อ่าเบอร์โทรครับ
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
สามหนึ่ง
สามหนึ่ง
สองสอง
สองสอง
ห้าสี่เก้า
ห้าสี่เก้า
นี่มันจะออกสี่เก้า
อาจไม่แน่
นี่อ่าส่งเลย
อาจไม่แน่
อ่าโชว์เลยครับ
อ่าให้ให้อาจารย์โชว์หน่อย
นี่
ได้เวลาโชว์ตัวเลข
นี่
นี่
แล้วนี่ดูกันชัดๆจะบะ
อ่ะ
ยกขึ้นนิด
เชง
อ่ะ
นึง
โชว์แล้วก็พูดที่ไปที่มาของ
เออ
นั่นแหละ
ตัวเลขให้ด้วยจันโชค
พอดีแล้ว
อ้าว
ตัวเลขนี้ที่ว่าได้มาได้มาจากต้นโพ
อืม
วันแรกเลยไปเอา
อืม
งวดแรกไปเอาแปดเก้า
อืม
มันก็ได้จริงๆแปดเจ็ดนี่ไม่ต้องกลับเลย
อืม
อืม
ลางนะไม่ต้องกลับเลยอะ
อืม อืม
อืม
แต่ว่าคนแถวบ้านถูกเยอะอยู่แถวนู้นอะที่ว่าไปเอา
อืม
อืม
งวดที่สองไปเอานี้ได้เก้าแปดหกเก้าเก้า เลขเก้าเจ็ดนี้
อืม
เก้าเจ็ดเจ็ดเก้านี่
เออ
ได้หัว กะโหลกช้าง
อืม
ที่วัดบ้านสนม
อืม
อืม
ได้แค่นี้
ได้แค่นี้
อืม
ครับผม
ประจำวันที่หนึ่งมิถุนา
อ้าวหมุนมานิดนิดหนึ่งอาจารย์
ครับผม
แค่นี้เด้อ
โชคอ่าโอเค
ใครใครชอบวิ่งสายวิ่งสายรูดก็เก้าตัวเดียว
อืม
งวดนี้ยังไงก็ต้องมีเก้า
งวดนี้ยังไงก็ต้องมีเก้า
ครับผม
อ๋ออาจารย์โชคว่างวดนี้ยังไงก็ต้องมีเก้านะครับ อ่ะโอเคครับอาจารย์โชค
ครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับเอาหมุนมานิดนึง
ขอบคุณ
โอเค แคบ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 
อ่ะ
ขอบคุณอาจารย์โชคมากครับ
โอเคครับอ่ะสำหรับแนวทางอโชคนะครับก็ขอให้ทุกคนทุกท่านนำไปพิเคราะห์พิจารณาเด้อทุกคนนะครับ
ครับผม
เก้า แปด หก เก้า เก้า และก็ เจ็ด เก้า นะครับขอท่านโชคดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
ขอบคุณครับอาจารย์โชคครับ
ขอบคุณราตรีสวัสดิ์
ครับผม